จังหวัดลพบุรีครับจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่ท่าน้ำวัดเชิงท่าตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายประยูรสิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีจิตอาสาพระราชทาน ทหารจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน สองแสน ตัวลงสู่แม่น้ำลพบุรี จากนั้นได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาด บำเพ็ญประโยชน์บริเวณโดยรอบวัดเชิงท่า สร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาให้เกิดความเอ่อเรียบร้อยสวยงาม และเพื่อเป็นการร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจ และน้อมถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ